ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจอกันอีกคลิปนะครับ วันนี้ผมเอาหลวงปู่ทวดนะครับ หลังองค์พ่อจตุคามมาให้ชมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ ค่อนข้างจะสวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่พิธี ในการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างจะ ใหญ่และก็ชัดเจนนะครับองค์นี้เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับหลังจตุคามรุ่นถวาย พ่อหลวงนะครับเป็น เนื้อนำฤกษ์นะครับเป็นรุ่นกรรมการนะครับปกติก็จะมีกรรมการตะกรุดทอง2ตะกรุดนะครับส่วนองค์นี้พิเศษหน่อยนะครับเป็นเจิมแป้งนะครับแล้วก็ ตะกรุดทอง4นะครับ4ตะกรุดทั้งหน้าหลังทั้งหน้าทั้งหลังนะครับด้านหน้าเป็นองค์พ่อนะครับ องค์พ่อจตุเป็นด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปเป็นองค์พ่อนะครับ ถือถุงเงินนะครับ องค์นี้นะครับสร้างปี 2550 นะครับ สร้าง เป็นการสมนาคุณให้กับ ท่านผู้ที่บริจาคนะครับเงินในการ โครงการซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลหัวหินนะครับแล้วก็ โครงการที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับที่ทางวัดห้วยมงคลได้จัดทำขึ้นนะครับ องค์นี้นะครับ จุดที่เราจะสังเกตนะครับของรุ่นนี้นะครับก็จะมีการต่อโค้ดนะครับเป็น โค้ดตัวโค้ดกลมนะครับโค้ดวงกลมที่มีตัวอักษร3ตัวนะครับหอมคนะครับคือวัดห้วยมงคลนะครับตัวย่อนะครับอันนี้อยู่ด้านขวาขององค์พระนะฮะ อันนี้เดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น ลายเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นของท่านเจ้าอาวาสนะครับ นี่นะฮะอยู่ด้านบนอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวซูมให้ดู นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับขอบด้านล่าง ก็จะเป็น โค้ดเลข9อีกโค้ดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ โค้ดเลข9ทั้งหมดก็จะมี3โค้ดแล้วก็ตะกรุด4ตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับหยิบยากนิดนึงมันใกล้กล่องเอาองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับองค์ก็ 5.5 เซน นะครับ เป็นเนื้อก้นคกนะครับเป็นเนื้อนิยมนะครับแล้วก็ การกดพิมพ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับในพระรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับ ด้านหลังนะครับดูอีกทีหนึ่ง นะมีการเจิมแป้งติดโค้ดมานะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ช่วงที่ออกมาแรกๆเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะครับหลายพันเลย นะครับปัจจุบันเนี่ยราคาก็ลงมาเนื่องจากเรื่องของ ความนิยมที่ อาจจะมีรุ่นอื่นเข้ามานะครับมีพระกระแสอื่นๆเข้ามานะครับแต่ผู้ที่ยังศรัทธาในส่วนขององค์หลวงปู่ทวดและก็องค์พระจตุคามรามเทพก็ ยังนิยมที่จะ สะสม นะครับแล้วก็เก็บไว้บูชากันนะครับองค์นี้เนี่ยกล่องเดิมเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับเป็นกล่องสีแดงเดี๋ยวผมให้ดูกล่องนะวางผ่านนิดนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ กล่องเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องสีแดงอย่างนี้นะครับกำมะหยี่แล้วก็ด้านในก็จะเขียน ก็จะมีการพิมพ์ไว้นะครับรายละเอียดของ ชื่อรุ่นนะครับ เนินนำเลิกนะครับถวายพ่อหลวงกรรมการนะครับวัดห้วยมงคล แต่ถ้าเกิดเป็นตะกรุดทองนะครับถ้าที่เห็นนะตะกรุดทองก็จะเป็น ตะกรุดทองสองตะกรุดนะครับก็จะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับผมไม่มีนะครับมีแต่รุ่นนี้นะครับซื้อผมเช่าบูชามาไม่นานมานี้นะครับประมาณสักปีที่แล้วนะครับ ครับผมอันนี้ก็เอามาแบ่ง ปันความรู้เพื่อนๆกันนิดหนึ่งนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากจะดู พระรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้นะครับใต้คลิปได้นะครับถ้าเผื่อผมมีนะครับผมก็จะทำ คลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับได้เพื่อนๆชมกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับฝากติดตาม channel ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ